ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AI Unlocked กันอีกครั้งนะครับผมก็วันนี้เรามาดูขั้นตอนการทำงานของคนที่ใช้ AI Unlocked กันนะ แล้วก็เป็นขั้นตอนการทำงานที่ผมทำประจำทุกวันตอนนี้ด้วยนะครับผมก็เรียงตามนี้เลย ก่อนอื่นเราก็จะเริ่มกันด้วยการหา keyword ก่อนครับผม เพราะเราจะต้องเอาไปทำ prompt เนาะ ก็จะใช้ตัว จี พี ที ส่วนใหญ่ผมก็ใช้เสือเหมือนเดิมนะผม อย่างวันนี้เราไม่รู้ว่าจะคิดทำคำว่าอะไร อย่างผมจะทดลองคำว่ามลพิษครับผมเนี่ย เพราะว่าบางทีใช้ภาษาอังกฤษไปแล้ว คำศัพท์ในสมองเรามันน้อยครับเออแล้วมันจะตันเนาะก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยบ้างอะไรนี้ก็ ตอนนี้ผมปรับให้เหลือแค่หนึ่งร้อยคำนะครับผมเพราะว่าพอสองร้อยคำรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปอ่าเยอะเกินไปสำหรับ อ่า key หลักของเรา ก็เอาแค่แบบคอนเซปต์ละหนึ่งร้อยคำก็พอละอะไรอย่างนี้ ก็เราจะได้ตัวนี้มาหนึ่งร้อยคำ ปึ๊บ ว่าเอาใส่ รัวใส่ไปรวดเดียวเนี่ย ก็ลากเอาครับเพราะว่าถ้าไม่ลากเนี่ยมันจะก๊อปพวกตัวเลขพวกอะไรมาด้วยนะเราก็ลากเอา ลากไปปึ๊บกด copy ปึ๊บ ก็มาใส่ตรงนี้ครับผมอ่ามาใส่ที่หน้า Prompt Generator เนาะแล้วก็เลือกฟังก์ชันที่ต้องการผมจะเอาเป็นแนว realistic เราก็เป็น อ่าสิบหกต่อเก้าครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่ผมขายเป็นแนวนี้ได้นะ เป็นแนวภาพใหญ่ๆ แล้วก็ จัดตัว Copy Space ด้วยอ่า Stylist ขอเลือกที่ สองร้อยห้าสิบ ครับผม ค่า C ไม่เอา อ่ะ อันนี้ผมจะชอบใส่เป็น text มันจะได้กรองพวกตัวหนังสือออกสักส่วนหนึ่งอ่ะ ก็ได้ส่วนหนึ่ง ก็เป็นเวอร์ชันนี้ แล้วก็ medium ครับผม ก็แค่นี้ อ่ะ แล้วก็กดสร้างเลย ปึ๊บ ก็ได้มาหนึ่งร้อยผมก็กดคัดลอกครับผม อ่ะ คัดลอกเสร็จแล้ว คัดลอกเสร็จแล้วเอาไปไหน ก็จะเอาไปไหนวะ เอาไปใส่ที่ Auto Journey ครับผม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่ไหน โอ้ แป๊บหนึ่งครับผมมันไม่ยอมมาครับผมเออ อ่ะก็ใส่ไปเลยครับผมกดวางไปเลยหนึ่งร้อยอ่ะ ก็กด enter ปึ๊บ นะจากนั้นก็จะรอครับผมรอรอรูปเสร็จสักครู่มันก็ปล่อยมารันไปหนึ่งหนึ่งร้อยรูปเนาะ สำหรับการตั้งค่าตอนนี้ ผมตั้งประมาณนี้ครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมไปติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับผม ให้มัน handling bandwidth ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนไปแล้วแต่คนบางคนโดนโดนแบนมาก็จะเออเริ่มหน่วงขึ้นหน่อย ตอนแรกก็จะเปรี้ยวอยู่แบบผมนี่แหละ อ่าพอโดนแบนก็อ่าเริ่มช้าหน่อยนะอะไรอย่างนี้ <laughs> คนมีประวัติครับผมเนี่ยอ่ะต่อไปครับผมอ่าผมมีรูปไอ้ชุดเนี้ยผมเจนไว้แล้วอ่าแล้วก็ สมมติว่าเสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วปุ๊บอ่าเราก็จะมา ขั้นตอนฮัลโหลคือขั้นตอนคัดรูปครับผมอ่า เดี๋ยวเราจะเลือก เราลองทำสักสิบรูปก่อนแล้วกันเนาะเนี่ยอย่างเราหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย prompt เมื่อกี้เราก็ได้มาสี่ร้อยรูปเนาะเพราะว่าหนึ่ง prompt เราได้สี่รูปจากสี่ร้อยรูปเนี่ยเราก็มาคัดกันการคัดก็แล้วแต่คนอีกครับผมว่าคุณละเอียดแค่ไหนอ่าถ้าไม่ละเอียดคุณก็อาจจะได้จากสี่ร้อยคุณอาจได้สามร้อยกว่าอะไรอย่างนี้ถ้าคุณละเอียดคุณอาจจะจะได้สักหนึ่งร้อยหรือว่าอาจจะได้ห้าสิบเลยก็แล้วแต่ เนี่ยอย่างถ้าถ้าอย่างตอนเนี้ย เองอันนี้อันนี้ผมก็จะไม่เอาแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะลองเลือกมาสักสิบรูปก่อนแล้วกันไอ้ผมชอบอันนี้ว่ะอย่างเท่นี่ เดี๋ยว พี เอ็ม จะมาแล้วผม พี เอ็ม จะมาต้องจัดซะหน่อยนะตอนนี้ พี เอ็ม ใกล้ละ แต่ว่ากลัวมันจะไม่ผ่านเด้ หนึ่งครับเอ่อ สองอ่ะ รูป เอ้ยอันนี้เท่ว่ะ ไม่เอา นี่รูปขยะสาม แล้วก็ ผมขอเลือกแบบเอาไหนเดี๋ยววันนี้เท่ไปสี่นี่ครับผมถ้าถ้า คำว่า copy space คือมันจะมีโซนให้ใส่ตัวหนังสือแบบนี้นะครับผม อ่าลืมมันเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยสี่แล้วครับผม นี่ห้า อันนี้อันนี้ที่จริงต้องซูมไปดูนิ้วด้วยผมแต่ว่ามาใส่ถุงมืออาจจะรอดหก เจ็ด แปดครับผม แล้วก็เก้า ดูข้างล่างสิมีอะไรบ้าง อ่าลืมขยะในทะเลด้วย แต่มันดูยากครับผม นี่ไหม อันนี้เราทำกันคร่าวๆเนาะที่จริงต้อง ถ้ามันเป็นแบบนี้อาจจะต้อง double click มาดูหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบางทีจะติดลายน้องลายน้ำอะไรอย่างนี้นะ นี่ก็ได้ เฮ้ย พออีกรูปหนึ่งแล้วมันตัดสินใจยากว่ะ เออ ขอรูป ไม่เอาหรอกไปเอารูปขยะในทะเลเมื่อกี้ดีกว่านี่ อันนี้นี่ สิบครับผมอ่ะสิบรูปกดคัดเลย คัดแล้วเราก็เอาไปใส่ไว้นี่ ตอนนี้ก็เป็นสิบรูปแต่ว่าตอนนี้มัน มันยังไม่ได้ upscale เนาะมันยังเป็น พี เอ็น จี อยู่ที่เป็นขนาดอยู่ที่ พันกว่าอยู่ครับผมแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ upscale อ่าถ้าของผมผมจะใช้ตัว Giga นะครับผม Gigapixel อ่าในการ upscale ลากใส่เลย ปึ๊ก อ่า ก็ลากใส่ไป ติ๊กถูกให้เรียบร้อย แล้วก็ ตอนนี้ผมอัพอยู่ที่ สี่จุด สี่จุดห้า ครับ เลขไทยซะด้วยว่ะ อ่า ก็กด export เลย export JPEG quality หนึ่งร้อย ครับผม ก็กด save เลยครับผม ก็รอตรงนี้ หลักๆมันจะช้าอยู่แค่ การ gen ภาพ แต่ gen ภาพเนี่ยเราก็ gen ทิ้งไว้ อ่า การอัพ upscale ตัวนี้เราก็เปิดทิ้งไว้ แต่ที่หลักๆก็คือการคัดรูปครับผมต้องนั่งคัดเองเองเนาะ อ่า ก็เดี๋ยวรอตรงนี้สักครู่ สำหรับใครที่ไม่มีตัว Giga เพราะว่าตัวนี้มัน เก้าสิบเก้า ดอลลาร์ครับผมถ้าจำไม่ผิดเนาะ ถ้าใครไม่มีตัวนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ตัวนี้น่าจะเหมือนจะฟรีครับผมนะ แต่ผมก็ไม่เคยใช้ผมใช้ Giga เออ หรือว่าถ้าคุณ อ่าก็ไปลองดู Giga ใน Shopee ก็มีครับผมนะ อ่า หรือว่าจะไปตัวตัวฟรี แล้วแต่บางคนก็ อย่างผมก็เอ่อขอเพื่อนมาครับผมมา <laughs> นะ แล้วแต่ก็อาจจะไปแชร์กันหรือว่าอะไรกันอย่างนี้ครับผมเนาะ แล้วแต่ว่างบของแต่ละคนมีเท่าไหร่ จะเหมาะกับโปรแกรมไหนที่จะเอามา upscale รูปภาพ ตรงนี้แล้วแต่การ์ดจอแต่ละคนนะครับผมว่ามันจะช้าจะเร็วเท่าไหร่ บางคน อาจจะหนึ่งรูปใช้ห้าวิ บางคนหนึ่งรูปใช้สี่วิ บางคนหนึ่งรูปใช้สามวิ อะไรแบบนี้เนาะ แต่ส่วนใหญ่มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่เราเปิดทิ้งไว้อย่างนี้แหละ เออ อย่างผมผมลากใส่แบบทีละพันทีละพันก็เปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ย ก็รอมันเสร็จอะไรอย่างงี้ครับผม มันสามารถลากใส่ทีละหลายโฟลเดอร์ได้เลยเนาะ เราก็ลากใส่ทิ้งไว้เลย เดี๋ยวดู อ่า จะเสร็จละ นี่ที่จริงอ่ะเราจะต้อง double click ดูรูปนะผม แต่ว่าผมดูผ่านๆแล้วโอเค มา เอ๊ะ อ่า เรียบร้อยครับผม ก็กลับไปดู อ่า หลังจาก upscale เสร็จแล้วผมก็จะมากดที่ detail แล้วก็กด type ตัวนี้ครับผม แล้วก็ผมจะลบ พี เอ็น จี ทิ้งเลย ลบทิ้ง แล้วก็ อ่า ดูดิ เฮ้ย เนี่ย double click มาแล้วมันไม่ดีครับผมเนี่ย เห็นไหม เพราะว่าเราไม่ยอมซูมดูเมื่อกี้นะ มัน มันดูกากๆ ไม่เอาอะลบทิ้งครับผม กด delete เลย เนี่ย อันนี้ยังพอได้อยู่ครับผม อาจจะมัวมัวหน่อยนะ แต่ว่า ก็อาจจะได้อะ อืม อ่ะ เนี่ย ตัวนี้พอซูมมาแล้วก็ไม่ดีซะแหละ เนี่ย รีบไง ตัวนี้ก็ได้อยู่ครับผม อ่า ตัวนี้ได้นะครับผม ปั๊บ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  อ่ะ นี่ก็ได้อยู่ครับ บางทีมันจะมีลายน้ำเล็กๆตรงนี้ครับผม เป็นลายเซ็นเนาะ อ่า นี่ก็ได้อยู่ นี่ก็ได้อยู่ครับผม เพราะมันโฟกัสตรงนู้นเนาะ นี่ตัวนี้อย่างชอบอย่างเท่ว่ะ แต่อาจจะโดน reject ครับผมนี้ นี่เป็นหมอกควันแล้วก็เป็นโทนสีแดงอ่ะเหลือกี่รูปปะ โอเค ตอนนี้เหลือแปดรูปครับผมเออต่อไปก็เราเสร็จขั้นตอนการทำรูปต่อไปเราจะต้องอตั้งค่า title กับ keyword ให้เขานะครับผมก็จะใช้เป็น MetaMind อ่า MetaMind ตัวนี้ ก็กด เปิดโปรแกรมมาแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ครับผมนะ เอ่อเมื่อกี้เราอยู่โฟลเดอร์อะไร Pop Player โอเคพอนี่ครับผมอ่ะโฟลเดอร์นี้เนาะ ปึ๊บก็จะเลือกมา แปด รูปแล้วก็กด analyze เลยครับผม ก็รอตัวนี้อีกสักครู่นึง อ่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการ ตั้ง title keyword ก็จะเป็นการ ส่งรายละเอียดรูปภาพไปให้ตัว ChatGPT ตั้ง title กลับมาอ่าเรียบร้อย ไปดูสิอ่าเราสามารถ recheck สองอย่างก็คือคลิกขวาที่รูปครับผม แล้วดูที่ detail เนาะ มีการตั้งค่าเรียบร้อย เป็น garbage population อ่ะแล้วก็เช็คอีกทีด้วยการดู ซี เอส วี ว่า โอเคไหมอะไรยังไงแน่ เดี๋ยวผมก็ดูแค่นี้แหละไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายครับผม เพราะว่าเรา test มาแล้วเนาะอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็คือ เราได้รูปภาพที่เสร็จแล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็จะเอาไปอัปโหลดเข้า Adobe Stock พร้อมกับ เลือกหมวดหมู่เป็น photo อ่าถ้าดูแล้วก็น่าจะ photo หมดครับผมเราก็ เลือกติ๊กที่ AI แล้วก็กด Submit ได้เลย ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม ก็ตอนนี้โปรโมชั่นจะราคาสมัครสมาชิก วี ไอ พี จะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมต่ออายุเดือนละ เก้าสิบเก้า สำหรับการใช้ตัว MetaMind คุณโปรโมชั่นตอนนี้คุณสมัคร สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณก็จะได้โปรแกรมไปเลย แต่ว่าการที่จะใช้งานเนี่ย คุณจะต้องอยู่ในสถานะ วี ไอ พี นะครับผมก็คือถ้าหมด วี ไอ พี ก็จะไม่สามารถใช้งานได้ แต่ถ้าต่ออายุ เก้าสิบเก้า บาท ก็จะใช้งานได้นั่นเอง แต่ ส่วนโปรแกรมอื่นๆ อย่างเช่นพวก จี พี ที พวกอะไรพวกนี้สามารถใช้งานได้เลยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ต่ออายุก็ตามอ่า ก็ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ